สวัสดีครับ คลิปนี้เราอยู่กับเซิร์ฟ NEWTHINGS เซิร์ฟ mod ทั้ง พี ซี กับมือถือตอนนี้อัปเดตระบบกิจกรรม Bomber เข้ามานะครับ วิ่งหนีระเบิดนะอย่างมันเลยนะครับ กิจกรรมนี้มีเซิร์ฟแรกในแซปเลยนะครับ ในคลิปนี้เดี๋ยวเราจะไปเล่นกันดูนะ ถ้ายังไงเดี๋ยวเราไปดูคลิปกันเลยครับ และตอนนี้เราก็เข้าสู่เซิร์ฟแล้วนะครับ เด็กใหม่ทุกคนนะครับจะมาเกิดตรงนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเราวิ่งโชว์หน่อยแล้วกันนะครับ นี่ map โคตรสวยนะครับรถอย่างงามนะครับ และรถสองคันนี้เป็นรถกิจกรรมด้วยนะครับ เดี๋ยวค่อยมาแนะนำแล้วกันนะครับ เดี๋ยววิ่งโชว์หน่อยแล้วกันนะ และสำหรับใครที่เข้ามาในเซิร์ฟนะครับ ตอนนี้อัปเดตระบบใหม่เยอะมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวผมวิ่งขึ้นไปโชว์ด้านบนหน่อยนะ เป็น map เดียวกันกับ FiveM เลยนะ ถ้าใครเคยเล่นนะครับ นี่น่าจะจำได้แถวนี้เนาะ และในเซิร์ฟนี้ก็อัปเดตระบบใหม่เข้ามานะครับ เดี๋ยวแนะนำระบบก่อนแล้วกันเนาะ เราสามารถกด เอฟ สอง ได้นะครับ นี่ก็จะเป็นระบบกระเป๋าแบบนี้เนาะ นี่อาจจะดูธรรมดานะ แต่ว่าไอ้ที่ไม่ธรรมดานะครับ นี่กด เอฟ สาม นะครับ จะมี Twitter นะครับ โพสต์รูปได้เลยนะครับ โพสต์ได้ทั้ง พี ซี แล้วก็มือถือนะครับ พี ซี มือถือเป็นระบบแบบ mod เลยนะครับ นี่กดตรงนี้นะ นี่แล้วก็กดอัพรูป นี่ และที่เจ๋งไปมากกว่านั้นนะครับ มันไม่พับจอให้เราด้วยนะครับ นี่ เราโพสต์ไปมันก็ขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับ นี่โยโย่นะ <laughs> เดี๋ยวจะเอารูปให้ดูด้วยนะว่ามือถือจะขึ้นแบบไหนนะครับ นี่ แล้วก็กดโพสต์ตรงนี้ แบบนี้เลย และในมือถือตอนนี้นะครับ ซูมเข้าซูมออกซูมรูปได้ด้วยนะครับ นี่แล้วก็เอ่อ พี ซี เนาะ พี ซี จะอัปเดตมาเร็วๆนี้นะครับ นี่โพสต์แบบนี้เลยนะ นี่โพสต์ซ้ำอีกรอบนึงนะเท่ๆ และมีเงื่อนไขด้วยนะครับ ถ้าใครจะโพสต์นี่ต้องเป็นรูปที่อยู่ในเซิร์ฟเนาะอืมหมายความว่าต้องเป็นรูปที่ถ่ายในเซิร์ฟเท่านั้นนะครับ นี่ไม่แนะนำให้โพสต์รูปของเซิร์ฟอื่นเนาะหรือว่าไปอ่าอัพรูปของอย่างอื่นมาใส่นี่เองครับ นี่ อันนี้ผมทำผิดกฎอยู่นะ <laughs> ไปก๊อปรูปมาแบบนี้ไม่เอ่อผิดกฎนะครับเนี่ยต้องใช้รูปที่มันอยู่ในเซิร์ฟนะครับ หรือว่ารูปที่เราไปถ่ายมาเนาะนี่ไปจ้างถ่ายอะไรประมาณนั้นนะครับ แล้วก็ตอนนี้ครับมีกิจกรรมอยู่สองอย่างนะครับ กิจกรรมแรกนะครับ ก็คือแจกแลมโบคันนี้นะครับแลมโบทองคันสุดท้ายในเซิร์ฟนะครับ อันนี้ก็คือกิจกรรมเติมครบ สามพัน รับไปเลยนะครับ นี่อาจจะเยอะหน่อยนะ แต่ว่าถ้าเติมบ่อยๆก็น่าจะถึงนะครับ นี่ถ้าใครอยากได้นะครับ ลองไปเทพทูในเซิร์ฟนี้ดูนะครับ นี่แล้วก็อีกกิจกรรมหนึ่งนะครับ เป็นกิจกรรมเอ่อ boost Discord นะครับ ถ้าใคร boost หนึ่งเม็ดนะครับ รับกาชาห้าลูกนะครับ มีโอกาสได้รถสีชมพูคันนี้ไปนะครับ แจ้งกับแอดมินได้หลังจากที่เราไป boost เนาะอืมก็มีกิจกรรมประมาณนี้นะครับ แต่ว่าแลมโบคันนี้เหลือคันสุดท้ายแล้วนะครับ นี่โม้หน่อยแล้วกันนะ อืม เดี๋ยวขับโชว์หน่อยแล้วกันนะครับ เผื่อมีใครอยากได้นะครับ กดสตาร์ทไป นี่ โอ้ไปครับ นี่แลมโบอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยว โอ้โหแลมโบเสย เสยฟุตบาทนะตอนนี้ นี่ก็จะมีจุดเสกลงเสกรถนะครับ แบบนี้เลย อันนี้เป็นแค่จุดเกิดเท่านั้นนะครับ นี่ สวยปะล่ะ สวยปะล่ะ โอ้โหรถมันแรง นี่เลยครับ อ่ะก็ ฝากเข้ามาเล่นด้วยนะครับเซิร์ฟนี้ระบบอย่างเยอะเลยนะครับเป็นเซิร์ฟ mod ก็ดีแบบนี้แหละนะต่อไปครับเดี๋ยวเรามาเล่นกิจกรรม Bomber กันนะครับนี่คนเล่นอย่างเยอะนะครับเซิร์ฟนี้ร้อยบวกบวกเลยนะครับนี่ตอนดึกๆก็ร้อยบวกบวกนะครับเนี่ยคนนี่ไม่นอนกันใช่ไหมครับเนี่ย และตอนนี้ครับเราเริ่มกิจกรรมแล้วนะครับกิจกรรมก็ง่ายๆนะแค่วิ่งหนีระเบิดเท่านั้นนะครับมันก็จะสุ่มให้กับคนที่อยู่ในกิจกรรมนี้นะครับนี่วิ่งกันโคตรมันนะครับบอกเลยนะแล้วก็ตื่นเต้นด้วยนะหลังจากที่มันระเบิดแล้วนะมันก็สุ่มด้วยนะว่าจะเป็นใครนั่นเองครับนี่ถ้ายืนอยู่เกาะกลุ่มแบบนี้ครับผมบอกเลยว่างานเข้านี่ไงให้บาทด้านบน <laughs> อยู่ดีๆเพื่อนของผมนะครับโอ้โหอยู่ดีก็มีระเบิดติดมือมานะครับโอ้โหก็บอกได้เลยว่าเป็นบาร่าเขาแต่ละคนนะ <laughs> กิจกรรมนี้บอกเลยว่าโคตรมันนะครับนี่เข้ามาเล่นได้นะเล่นได้ทุกคนเลยนะครับนี่เวลเท่าไหร่ก็เล่นได้หมดนะอืมสำหรับกิจกรรมนี้นะครับดูดิวิ่ง วิ่งหน้าตั้งนะครับนี่ก็วิ่งตามหลังเรานะครับไม่มีใครโกงนะเพราะว่าวิ่งเท่ากันหมดเลยนะครับใช้ทักษะในการวิ่งเท่านั้นนะครับนี่วิ่งซ้ายวิ่งขวาเนาะนี่เลยรอดมาได้ไงครับเนี่ย <laughs> แปลว่าเฉียดฉิวมากเลยนะครับนี่แล้วพอเล่นไปสักพักหนึ่งนะครับนี่ถ้าเราแพ้มันจะเป็นยังไงนะเดี๋ยวมาลองดูนี่ก็คือเราโดนระเบิดนั่นเองนะดูดิเหลือแค่สองวิเท่านั้นนะครับผมเหนื่อยพอดีโอ้โหโดนระเบิดพอดีนะครับและเราก็จะกลับมายังจุดที่เราเข้ากิจกรรมด้วยนะอันนี้ดีนะผมว่าและจุดต่อไปครับเดี๋ยวมาแนะนำ skin ในเซิร์ฟนี้นะครับอัปเดตทุกอาทิตย์เลยนะครับนี่เสื้อกุชชี่ครับอย่างสวยนะครับนี่สาวโชว์ท้องนะครับนี่ซาสึเกะก็มีไม่ใช่ดิโคโนฮะนะเมื่อกี้ไอตัวร้าย <laughs> มีหลายตัวนะครับนี่ skin พวกนี้อัปเดตเรื่อยๆนะครับนี่มีแต่ตัวสวยๆนะครับเนี่ยแบ็คพิงก็มาเฮ้ยเจ๊คนนี้ทำไมใส่วาดบิวจังเลยเนี่ยอุ้ยไอคนนี้ผมสวยจัดเลยนะครับนี่มีหลายคนเนาะนี่เฮ้ยตัวนี้มาใหม่วะไม่เคยเห็นเลยนะ เจ๊เชอรี่เนี่ยอืมนี่ไงหลายคนนะครับอุ้ยตัวนี้เท่เฮ้ย ตัวนี้โคตรเท่ว่ะ หูกระต่ายนะครับนี่โอ้ยคนนี้ก็เท่ว่ะเฮ้ยโอ้โหทำไมใส่อย่างนี้ <laughs> เฮ้ยเท่หลายตัวว่ะนี่ไง อ๋อประมาณนี้เหรอนี่ไงนี่ไงซ้ำแล้วโอเคอันนี้พวก skin นะครับก็จะมีประมาณนี้นะครับอัปเดตเรื่อยๆนะครับทุกสัปดาห์เลยก็ว่าได้นะครับราคาไม่แพงเนาะนี่มีทั้งเงินโดกับเงินธรรมดานะครับนี่ไงสี่หมื่นสามหมื่นก็มีนะอืม เงินเขียวเลยนะครับนี่ไงสองหมื่นก็มีนะครับนี่แล้วแต่ เอ่อจะซื้อนะครับราคาไม่แพงเนาะสามารถซื้อได้โดยการใช้เงินเขียวเนี่ยครับแต่ว่าถ้าเป็น skin พิเศษนี่ไงนี่ไงน่าจะเจ๊คนนี้เนาะคือ skin พิเศษสองร้อย point นะครับนี่ก็ดูจากตรงนี้ได้นะครับอ่าโอเคครับก็ อย่าลืมมาเปลี่ยน skin ด้วยนะครับ จะได้ไม่จำเจอะไรเงี้ยอืมถือว่า skin ใหม่มาเรื่อยๆเลยนะครับเนี่ยและต่อไปครับเป็นระบบปล้นบ้านนั่นเองนะ เราสามารถที่จะมางัดบ้านได้นะครับเนี่ยก็จะมีจุดของมันอยู่นะหาไม่ยากหรอกครับนี่ต้องกดรหัสให้ทันเวลาด้วยนะครับ ถ้าเล่นคอมนี่จะลำบากนิดนึงนะ เพราะว่าตัวเลขนี้ต้องใช้เมาส์คลิกเนาะก็ต้องใช้ความพยายามในการกดนั่นเองครับนี่ขนาดผมยังเล่นผ่านนะทุกคนน่าจะเล่นผ่านเนาะพอเราปลดล็อกประตูได้นะครับ ต้องมาปลดล็อกตู้ตรงนี้ด้วยนะครับ ก็เล่นเกมมินิเกมเหมือนกันนั่นเองนะแต่ว่ามันมีข้อดีนะก็คือ พอเรากดไปแล้วนะครับ อืมหรือว่ากดผิดเนาะมันก็จะให้เราทำใหม่เรื่อยๆนะครับ อันนี้ดีเนาะอืมแล้วก็ เราก็จะได้เงินแดงมานะครับนี่เงินแดงไม่ต้องฟอกนะครับสำหรับเซิร์ฟนี้ใช้เงินแดงในการแลกเปลี่ยนหรือว่า craft นู่นนี่นั่นได้เลยนะครับและต่อไปครับเป็นระบบจกปูนนั่นเอง จกปูนนี่มีหลายจุดนะครับ ลองไปหาดูนะ วิธีจกปูนครับง่ายจัดเลยนะครับ แค่พิมพ์ตัวอักษรตามนี้นะครับ แต่เวลานี่ก็น้อยนิดนะ ต้องเร็วหน่อยนะสำหรับเซิร์ฟนี้นี่ไงถ้ากดถูกนะครับ หรือว่าพิมพ์ถูกแล้วก็จะได้ปูนมาแล้วครับ แบบนี้เลยนะ และอีกจุดหนึ่งที่ขาดไปไม่ได้ก็จะเป็นผับในเซิร์ฟนี้นั่นเองครับ นี่ผับไนท์คลับเนาะอืมนี่เลยครับ ทางเข้านี่อย่างสวยเลยนะ ส่วนด้านในนะครับก็ จะมีผับอยู่แบบนี้เลยนะครับ อย่างเท่เลยเนาะอืมภาพสวยดีเนาะเราสามารถมาเต้นได้นะครับ หรือว่าถ้าใครเบื่อเบื่อหน่อยก็มีคาสิโนให้เล่นด้วยนะครับ และส่วนใครที่กำลังหาเซิร์ฟเล่นอยู่ลองเข้ามาเล่นในเซิร์ฟนี้ดูได้นะ ก็ฝากเข้ามาเล่นกันเยอะๆ ถ้าอย่างไงเดี๋ยวเราเจอกันในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับผมสำหรับใครที่อยากจะให้ช่อง JOETHz ทำคลิปออกมาเยอะๆ ก็ฝาก donate ที่เว็บปลาทองใต้คลิปด้วยแล้วกันนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปก็ขอบคุณทุกคนนะครับ สวัสดีครับผม